Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีจากปารีสนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูผัดขิงกัน จะบอกว่าเป็นไทยสไตล์ ญี่ปุ่นสไตล์ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ คืออยากกินอะไรก็ทำเนาะ adapt กันไปนะคะ ในช่วงโควิดนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูผัดขิงนะคะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ หมูหมักน้ำมันงาผสมแป้งข้าวโพดนิดนึง ขิงนะคะ แล้วก็เห็ด แล้วก็ต้นหอม ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันที่ใช้จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ Extra Virgin Oyster Sauce นะคะ ของ Marks and Spencer ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่เป็นยี่ห้อที่ชอบ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะคะ Dark soy sauce นะคะ แต่ว่าเป็นซีอิ๊วขาวที่มันจะดำนิดนึง ใส่หมูลงไป ผัดให้หมูสุกนะคะ ทีนี้พอหมูเริ่มสุกนะคะ ครึ่งหนึ่ง นะคะ ใส่ขิงลงไป ใครที่กลัวขิงจะเผ็ดนะคะ เอาขิงไปแช่น้ำเกลือขยำก่อนก็ได้นะคะ เห็ดนะคะ เห็ด ที่นี่ไม่มีเห็ดหูหนูนะคะ เราก็จะใช้เป็นเห็ดแบบเป็น button mushroom แทนนะคะ จนเริ่มหอมนะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ก็ ค่ะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ ต้นหอมหั่นต้น จริงๆ ถ้ามีมิรินก็จะดี แต่เราไม่มีมิรินนะคะ นี่ค่ะ หมูผัดขิงของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง มาชิมกันนะคะ เราจะเลือก ใช้ได้อะอร่อยดี ถึงจะไม่มีมิริน พอถูถ่ายนะคะก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวกลางวันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย